ปัญหารอยต่อทำพื้นลาย กำแพงรั่ว เห็นแล้วขัดตาขัดใจ แก้ปัญหาด้วยผลิตภัณฑ์อุดรอยต่อและยึดติดตราจระเข้เลย ตอบโจทย์งานแต่งบ้าน แต่ตรงไหนก็เก็บหมด ขวดเขียวน้ำเงิน พี ยู อุดรอยต่อใช้กับคอนกรีต ขวดเขียวแดงซิลิโคนติดกระจก ใช้กับกระจกหน้าต่างบานประตู ขวดเขียวฟ้ากาวตะปูสูตรน้ำ ไม่ต้องต่อตะปูก็ยึดติดแน่น ขวดน้ำเงินแดง ยาแนวอะคริลิกอเนกประสงค์ และขวดน้ำเงินม่วง ยาแนวซิลิโคนอเนกประสงค์ ไร้กลิ่น ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อน ใช้สะดวกแค่ต่อกับปืนยิงซิลิโคนก็ใช้งานได้ทันที และยังมีแบบเทปสำหรับปิดหลังคาไม่ให้น้ำรั่ว อันนี้ก็ใช้ง่ายเหมือนกัน แต่ถ้ามีแค่นี้ก็เสียชื่อจระเข้แย่ เลยขอแนะนำตัวเด็ดจระเข้ พี ยู โฟม สเปรย์โฟมใช้งานได้อเนกประสงค์ เพียงแค่ฉีดนิดเดียว แล้วรอเวลาให้โฟมขยายตัว ก็สามารถปิดรอยรั่ว รอยแตกได้แล้ว หมดปัญหารอยต่อทำพื้นลาย กำแพงรั่ว คูย่งฮวดยินดีให้บริการครับ
คูย่งฮวดสุรินทร์ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างและสินค้าตกแต่งครบวงจร สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สี่ สี่ ห้า ห้า แปด ห้า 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 และ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด เก้า เก้า หก Facebook Kuyonghuad Surin เอส ซี จี Housing Expert ไลน์ ไอ ดี แอท เอส ซี จี Home สุรินทร์